ไหว้พระสวดมนต์เรียบร้อย กลางคืนฝันเห็นนาคดำมาเลยเด้ นาคดำมาจากพระธาตุเมืองหินโตใหญ่เท่าท้องหลัดย่างนี่ หมุนควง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 มานะครับบอกว่าปู่เทพ ข่อยสิบอกเจ้าให้เจ้าเอาพระธาตุหมื่นหินไปถวายหลวงปู่มหาศิลาผมก็งงพระธาตุหมื่นหินคือหยังน้อก็อยู่ในเจ้านั่นเด้พระธาตุหมื่นหินเอาไปถวายเล่าแล้วข่อยสิให้โชคเจ้า งวดนี้ถ้าบ่ออกเป็นไปบ่ได้เด้อ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ดีค่ะปู่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจริญสุขไปยังเด้อแฟนเพจ หลายๆแฟนเพจหลายๆช่องหลายๆ YouTube โดยเฉพาะช่องใหญ่ของเราเด้อคนสุรินทร์ทีวีมนตการพารวยคนเลี้ยงสร้าง
ครับ
และกับผู้ใดอีกไอ้พ่องพ่อง
ครับ
ไผน้อผู้หนึ่งผู้บ่าวเบาบาท
หนุ่มบาส Channel ครับ
หนุ่มบาสแนลเพจพารวยวันนี้มาด้วยกันหลายช่อง
ครับ
โค้งก็แวะมาหาปู่เทพมาเยี่ยมเยียมถามข่าว
ครับ ครับ
วันนี้ปู่เทพมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
ครับ
ไม่ใช่นิทานเด้ แต่เป็นเรื่องจริง นะครับแต่เป็นเรื่องจริง ตายละคราวนี้ คุณเพชรพารวยเดิน
<laughs> เดี๋ยวผมไปอ่านเอง
ครับไปกำเบรก ให้ผมหน่อย นะครับ
เดี๋ยวจะกำเบรกให้
ลดเสียง background เนาะ
กำเบรกเลยกำเบรกเลยเบรกให้ควันออกเลยนะพี่สมุทร ครับ ครับมันต้องอย่างนั้นสิ
แต่ว่าเพิ่นก็บ่เป็นหยังแม่นบ่ค่ะอ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเบรกเลย
ค่ะคันเฮาเบรกเพิ่นก็ฟัง
นะครับ หยุดฟังแล้วก็ไป
ค่ะอ่า
ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่กำลังดูอยู่ในขณะนี้ เข้าสู่บ้านธรรมะเมตตาธรรมทุกท่านครับ ถึงปู่เทพหวยไม่เข้า ก็มีพี่ๆ YouTube น้องๆ YouTube นะครับคุณตาคุณยายเพิ่นมาเฮ็ดคลิปปู่เทพ นะครับ ขอบคุณที่เผยแพร่ให้ทิพสถานปู่เทพทุกท่านทุกคนครับ ขอบคุณที่ไม่ทิ้งขอบคุณที่ดูแลนะครับสำหรับเลขประจำวันที่1กรกฎาคม 2567 เรื่องมีอยู่ว่า วันนี้เป็นเลขของนาคดำหลวงปู่มหาศิลามหานะครับความฝันมันมีติ๊กชอพี่น้องก็ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจเอาที่เราจะเชื่อและศรัทธาด้วยเหตุและผลฝันว่านาคดำมาหาแต่กาก็ร้องเป็นเลขให้ฟัง นะครับก่อนเข้าเรื่องทวนความนิดหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ครับทวนความแป๊บหนึ่ง หากแม่มันออกงวดนี่ก็ขอให้พี่น้องลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่มหาศิลา ครับแห่งวัดหมื่นหิน อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมีโชคมีลาภไปพร้อมๆกันกับปู่เทพนะครับเด้อบัดนี้ปู่เทพสิซื้อเลขเองแหละได้บ่ฟังพี่น้องล่ะ
อืม
นะครับสิซื้อเลยออกบ่ออกกะยาพอบ่อดใจมาโดนแล้ว นะครับถ้าจะรอแต่ FC นะครับคงไม่ได้สร้างแล้ว นะครับต้องซื้อตัวเองแล้ว5 บาท 10 บาทก็จะซื้อแล้วนะครับ สำหรับเลขหลวงปู่ศิลามีความจริงนะครับปนกับความฝันก็คืออยู่ว่า วันหนึ่งผมนั่งดูโทรศัพท์นะครับนั่งดูเพจต่างๆแล้วมีอยู่เพจหนึ่งนะครับเด้งขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับแห่งวัดพระธาตุหมื่นหินพวกคุณเคยได้ยินไหม
ค่ะ
พระธาตุหมื่นหินแห่งอำเภอเขาวังนอกจังหวัดกาฬสินธุ์
ค่ะ
ผมดูไปปั๊บเกิดความศรัทธาในตัวท่านขึ้นมาปั๊บ ก็เลยยกมือสาธุ หากแม่นมีบุญกุศล อยากได้เหรียญเล่ามาของข้อเด้ว่าสันว่าไผน้อเจ้ามาให้หากแม่นอานันดีคือหมู่เขาวายหลีปู่เทพไม่ได้ประสบประมาณครูบาอาจารย์นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์
อืม
ก็ขอให้ได้แน่ท้อไผน้อสิเอาเหรียญหลวงปู่มหาศิลามาให้ไปสิพาไปง่วงหาคนนะครับนัดมือว่าสิไปหาไปกราบหลวงปู่มหาศิลา ไหว้เล่าตอนเที่ยงบ่ายสองได้เหรียญหลวงปู่ครับ มันเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ครับ
ครับ
ครับอธิษฐานบอกว่าสาธุหาแมนบุญเฮามีขอให้เฮาได้ไปกราบหลวงปู่แล้วก็ได้เหรียญหลวงปู่วันนั้นมีพี่น้องมาจากกาฬสินธุ์พอดีบ่าย 2 โมง ว่าปู่ผมเอาพามาให้ว่าสั่นเอาละเด้อเฮาว่าพาอีหยังเนาะเอานี่เอาบ่เอามาให้ โจกออกจากกระเป๋าปั๊บ ผมก็ดูกรอบพระอ้าวเป็นหลวงปู่มหาศิลาเราก็งงนะเราก็ยังใจว่าหรือว่ามันแมนหรือมันฟุกวะ มันแมนหรือมันฟุกวะเจ้าใดมาจังไสเหรียญตรงนี้ผมไปกาฬสินธุ์มาครับปู่ผมเอามาฝากเราก็ให้ค่าเหนื่อยเขาดีไว้เข้าบ่ต้องไปนะครับเราก็ให้เขาไปปั๊บ จากนั้น ผมก็ไปอุทุมพรไปเลี่ยมกรอบ ผ้ากลับไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้ ไหว้พระสวดมนต์เรียบร้อย กลางคืนฝันเห็นนาคดำมาเลยเด้ นาคดำมาจากพระธาตุเมืองหินโตใหญ่ทอท้องหลัดย่างเนี่ย หมุนควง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 มานะครับบอกว่าปู่เทพ ข่อยสิบอกเจ้าให้เจ้าเอาพระธาตุหมื่นหินไปถวายหลวงปู่มหาศิลาผมก็งงพระธาตุหมื่นหินคือหยังน้อก็อยู่ในเจ้านั่นเด้พระธาตุหมื่นหินเอาไปถวายเล่าแล้วข่อยสิให้โชคเจ้าเพิ่นว่า
อืม
พระธาตุหมื่นหินก็คือตัวนี้ นะครับที่อยู่กับผมเอาให้ FC ดูนะครับ
อ๋อครับของน้องบัสให้
ครับ
FC เบิ่งหน่อยนะโอ้เห็นอยู่นี่เห็นอยู่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ครับนี่คือพระธาตุหมื่นหินปู่เทพไม่รู้จักหรอกแต่ว่าความฝันปู่จะติ๊กชอให้ฟัง
เห็นแล้วครับ
ค่ะ
นะครับจับดูได้เลยครับ ว่าให้ผมเอาไปให้หลวงปู่มหาศิลาหลวงปู่มหาศิลากำลังเฮ็ดพระธาตุหมื่นหินมันเป็นเรื่องแปลกเด้ ผมบ่ฮู้ทีบดอกผมกำลังเข้าไปเบิ่งผมบ่ฮู้ทีบแต่นาคดำเพิ่นวางสั่นเอาไปถวายเล่าค่อยสิให้โชคเจ้า พอเพิ่นบอกจังซั่นปั๊บ ตื่นขึ้นเว้ย ตื่นขึ้นออกมาทำธุระ แป๊บนึง เสียงก้าวเว้ามันฮ้อง
ครับ
พี่น้องหูบ่มันฮ้องว่าจังได
อยากหูอยู่ครับ
เวลาที่สองก้าวเว้าบรรเจ้าสิฮ้องก้าวเว้าแม่นบ่ ก้าวเว้าก้าวเว้านกกระโปดฮ้องปุ๊บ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 นกกระโปดมาสิฮ้อง ด้านก้ามันฮ้อง95 95นี่เป็นเรื่องจริงไม่ใช่อุปโลก
อืม
นะครับบ่แม่นเล่าเป็นนิทานบ่แม่นเล่าเป็นนิยาย
ครับ ครับ
บอกว่า95 95ผมก็เอ๊ะ นกก้าวเว้ามันคือเว้าคือคนบ้านเจ้ามีบ่นกว่าแบบนี้
บ่ฮะ
เคยเห็นแต่ก้ามันฮ้องกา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 เวลามันหย่ำแขวแม่นบ่มันฮ้องก้าก้าแม่นบ่แต่ตัวนี้เป็นก้าเว้ามันฮ้อง95
อืม
95พี่น้อง ฟังบ่แม่นปู่เทพเล่านิทานใด
ครับ
เป็นเรื่องจริงจากนั้นปู่เทพก็ตบมือ หยุดสูว่าซั่นว่าถ้าแม่น95หมู่มึงหยุด มันหยุดครับ มันหยุดผมก็อาบน้ำเลยห่วยตีสองกับตีสองวะ อาบน้ำเสร็จแก้ความฝันเข้าไปไหว้พระสวดมนต์อีกค่อนสิแจ้ง นาคดำมันบอกว่า29
ครับ
29พี่น้องคิดว่าจังได ให้ผมเอาพระธาตุหมื่นหินนี่ไปถวายหลวงปู่มหาศิลา หากแม้นว่าบรรดาคณะศิษยานุศิษย์หลวงปู่มหาศิลาได้เห็นแผ่นเพจนี้ ได้เห็น YouTube นี้เนาะ
ครับ
ค่ะ
กดแชร์ไปให้บันเทศแน่ว่าปู่เทพแห่งลุ่มน้ำห้วยทับทัน หากแมนมีโศก เสียไปให้เลย โดยบ่ต้องคิดเงินใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
ทำไมต้องเรียกว่าพระธาตุหมื่นหิน เพราะว่าผู้เฒ่า เพิ่นไปดำแหล่ไปขุดแหล่อยู่
อืม
บ่อไหลจังหวัดตราด
ครับ
ครับ
เพิ่นได้มาให้ประมาณ60ถึง80 ปีแล้ว
ครับ
ปู่เทพบ่ฮู้ดอกว่าเป็นพระธาตุหมื่นหิน ฮู้จากนาคดำที่อยู่พระธาตุหมื่นหินของหลวงปู่ศิลานั่นล่ะเพิ่นว่ามาบอกผมว่า
อืม
ให้ผมเอาตัวนี้ไปถวายหลวงปู่หลวงปู่เฮ็ดพระธาตุสิแล้วแล้ว
ค่ะ
ให้เอาไปไว้ในยอดธาตุ
ครับ
ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ยังไงต้องพึ่งวิทยาศาสตร์ ให้เขาเช็คดูว่าเป็นพระธาตุแมนบอ
ค่ะ
แมนบอเจ้านาย ต้องทดสอบเบิงให้เขาเช็คเบิงว่า เป็นอีหยัง แม่นบ่อายพอง
ครับ
ครับ นี่ละสิเอาไปให้เขาเบิง นะครับว่ามันเป็นอย่างถ้าเป็นพระธาตุหมื่นหินจริง
ครับ
ขอพี่น้อง FC ที่ดูในตอนนี้ หากแม้นท่านมีทุกข์อยู่
อืม
ขอ อำนาจแห่งพระธาตุนี้เนาะ จงเกื้อกูลให้ชีวิตครอบครัวท่าน จงประสบแต่ความมั่งมีสีสุข
สาธุ
บ่เจ็บบ่ไข้บ่หนาว
สาธุ
YouTube ที่มาเฮ็ดช่องปู่เทพอยู่ก็ขอให้มีเงินมีทอง ให้มียอดไลค์ยอดแชร์ยอดติดตามขึ้นหลายๆนะครับโดยบารมีพระธาตุเมืองหินบุญบารมีของหลวงปู่มหาศิลา
สาธุ
ขอให้เลขก้ามันห้องเก้าหานั่นออก ขอให้เลข พญานาคองค์ดำ ที่ดูแลพระธาตุเมืองหิน ที่เพิ่นบอกเลข29 29ครับ29
อืม
29ขอให้มันออกทั้งสองโต
อืม
ถ้าแม่นปู่เทพมักนะครับมัก695กับ595มักแห้งนะครับ
ถ้าสามตัวเนาะค่ะ
ถ้า3ตัวถ้า2ตัว95เลยตัวเดียวนะครับ
95
ถ้าสามตัว
ถ้า3ตัวก็เป็น595
595
แมน695เพราะนกมันห่องเด้ นกหานกหกแมนบอพี่พ้องพ้อง
ครับ
ครับก็เลยตีไปจังสันนะครับ มากที่สุดพี่น้อง95กับ29งวดนี้ถ้าบ่ออกเป็นไปบ่ได้เด้อ
อืม
นะครับบ้าฟ้าไว้กับบ่ได้ถ้ามันสิออกออกเลย
ออกแค่ครับวันที่1เลยครับ
นะครับบ่ต้องเอารถ10ล้อใส่คือเขาดอกครับขอแค่แต่ว่า ได้พออยู่พอกิน
อืม
นะครับ ขอแต่ว่าได้พออยู่พอกินก็เอานอนนุ่มบาทเนาะ
ครับผม
ครับ
ฉะนั้นปู่เทพบ่มีหยัง ที่สิฝากตอน พ่อแม่พี่น้องที่กำลังเบิ่งอยู่ในตอนนี้ นะครับมีแต่เลข กล้ามันบอกเก่า
95
เลขนาคดำ29ด้วยพี่น้อง
ค่ะ
ครับ
ครับ
ตัวงามๆนี่ละค่ะ
ลายมืองามคนก็งาม
อืม
สาธุ
ครับ
มาคำนี้แหละ
ครับ อันไหนครับชัดเจนบ่หัวหน้า
เดี๋ยวขอซูม ชัดเจนครับ
อ่ะถึกบ่
ครับ
ชัดเจนครับ
ครับเอาให้ขึ้น ขอให้พี่น้องเฮงๆปังๆในงวดวันที่1กรกฎาคม
ครับ
นะครับถึงบ่บรรลุธรรมคือเขาขอสิออกตัวนี้ละเอาบุญบารมีหลวงปู่มหาศิลาเนี่ยละวัดเบิ่ง
ค่ะ 59 95
ครับ
2992กับกลับไว้น้ำเนาะค่ะปู
ครับ
เพราะว่าเพื่อมันออกตกกลับเนาะจ้า
แมน
แต่ว่าเพิ่นบอกนาคดำเพิ่นบอก29เนาะค่ะ
แมน 29เลขพระธาตุหมื่นหินนะครับ
ค่ะ
เลขพระธาตุหมื่นหิน
ส่วน
29แต่ก้ามันห้อง
ค่ะ
95นะครับ
ครับ
อ่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณปู่เทพนะคะ
ปู่ เทพ ห้วยทับทันนะครับสาธุ
สาธุครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่
สาธุครับผมสาธุ
ครับ
ะ
สาธุ